โอเค สวัสดีท่านด้วยนะครับ วันนี้ว่าผมกายและเกมที่คุณกำลังรับชมอยู่ก็คือเกม Monster Battle สาม ดี นะครับผมแล้ววันนี้เราก็จะมา อัพเลเวลเมาส์ของเรานั่นเอง ตอนนี้เรามีผลไม้อยู่ สี่พันห้าร้อยสาม อันนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะค่อยมาใส่แสงแฟลช เจ้าเอ่อลูคาริโอนะครับผม โอเคก็ขอต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ลงคลิปตอนวันพุธกับวันศุกร์ นะครับผม อ่าก็ไม่ได้อยู่บ้านวันศุกร์วันพุธก็ลืมลงนะครับผม อ่า โอเค เราก็จะมาเริ่มกันเลย สาม สอง หนึ่ง เดี๋ยวผมจะ เพิ่มความเร็วคลิปให้นะครับผม จะได้ไม่ต้องมารอมันช้านะครับผม โอเค เดี๋ยว ผมจะเร่งสปีดคลิปให้นะครับผม โอเคครับ ก็กลับมากันต่อนะครับ ก็ได้สูงสุดก็ เวลยี่สิบแปดนะครับ เพิ่มมาเวลเดียวนะครับผม นะ ถือว่าน้อยไหมก็ ไม่ค่อยนะครับ อ่ะ เท่ากับสี่พัน สี่พันเท่าไหร่อะ สี่พันห้าร้อยสาม ลูกหรือเปล่านะครับ ก็ได้มาเวลยี่สิบแปดนะครับ ก็หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบ นะครับผม เหลืออีก สองแสนกว่า นะ ก็จะไอ้นั่นแล้ว จะเวลยี่สิบเก้านะครับผม อ่า อะไรเมาถึงเวลยี่สิบแปด อึ๊บ รับ นั่งรอตั้งนานนะครับผมกว่าจะเสร็จ จะใส่เลยดีไหมเนี่ย ใส่คลิปหน้าดีกว่านะครับผม รอรอกันก่อนนะครับเดี๋ยววันจันทร์มาลง แน่นอนนะครับวันจันทร์จะต้องลง ถ้าถ้าวันจันทร์ไม่ลงก็แสดงว่าไม่อยู่หรือติดธุระหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ โอเคก็ มีแค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะไปอัดเกมอื่นด้วย นะครับจะเอาไปอัด Roblox สักสองคลิปนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย